ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ คุณลันนี่นะครับผมซึ่งกำลังผูกเปอยู่ด้านบนนะครับ
สบายดีครับผม
วันนี้คุณนอนสูงยังเลยเนาะ
เฮ้ยจะได้ไม่ตกต่ำไงตกสูง
<laughs> แล้วก็ เรามาพบกับช่องพรานหมีหนีเมียทำไมนะครับผม
ครับผมพานหมีหนีเข้าป่านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเมียไม่มีครับโสด
หนีเมียทำไมครับผม ก็ตอนนี้ เราอยู่ที่เถียงนาของพรานหมีนะครับ เป็นเถียงนาที่พรานหมีเพิ่งทำใหม่นะครับผมก็ เพิ่งทำได้ไม่กี่สัปดาห์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเจิมนะผม <laughs> พรานหมีว่ายังไม่เคยมีใครมานอนนะฮะเดี๋ยวผมกับคุณนี่จะมานอนก่อนนะผมวันนี้ ก็หลังจากที่เราไม่ได้มา แคมป์ที่บ้านพรานหมีก็ หลายวันแล้วเนาะ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาตั้งแคมป์แล้วก็ มาอยู่ในมุมใหม่เนาะเป็นที่นาของพรานหมีนะครับซึ่งบรรยากาศฉากหลังก็จะเป็น วิวภูเขานะผม นี่แล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ วิวสวยดีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ข้าวขึ้นแล้วเนี่ยน่าจะเขียวขจีทั้งหมดเลยครับผม เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะไปหาจับเขียดนะครับบริเวณแถวนี้เนาะเพราะว่าวันนี้เราไม่มีอาหารมาด้วยนะครับผม นี่ คุณอันนี่จะนอนด้านบนนะครับ แล้วก็ผมนอนเต็นท์เนาะ วันนี้เหตุผลที่เรามานอนที่นี่ก็เพราะว่าที่นี่มันมีหลังคานะผม <laughs> ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนาะถ้าเกิดฝนตกเราก็จะเข้าไปหลบ ข้างใต้หลังคาเนี่ยครับผม ถ้าฝนไม่ตกก็นี่ฮะ อย่างที่เห็นเนาะคุณอันนี่จะนอนด้านบนนะผมส่วนผมก็ตรงนี้นะครับ
ได้การแล้วล่ะ
ไงบิวดี
ได้การ
นี่
ไม่รู้ว่าจะมีผีหรือเปล่า
โอ้อย่าพูดถึงพีดิ
ผีไม่มีครับ
วิวดีมีผี
นี่ครับผม
มีแต่เสือ
วิวสวยนะครับนี่ นี่ โอเคสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวฝากติดตามนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศช่วงค่ำๆของที่ทุ่งนาของพรานหมีนะครับ ตอนนี้ก็มีการไถนะครับผม อันนี้ก็ลักษณะของการไถแล้วก็ปั่นนะครับอันนี้คือลักษณะของการที่จะหว่านกล้าครับผม ก็คือการทำนาจะต้องหว่านต้นกล้าก่อนนะครับ พอต้นกล้ายาวแล้วก็จะมา ดำนะครับผมนี่อันนี้ก็ไถรอเนาะ นี่บรรยากาศก็ ถือว่าดีนะครับ นี่ก็ไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นบ้านคนนะผมนะฮะ ส่วนถนนก็ฝั่งนี้ครับเถียงนาของพานหมีก็นี่ครับเป็นเถียงนาหลังเล็กๆครับผม นี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะ มาหาเขียดนะครับ เพราะว่าวันนี้คือเราไม่มีกับข้าวมาเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็ กับข้าวร่อยหรอนะครับ <laughs> ช่วงปลายเดือนเนาะ ครับก็จะเป็นทุ่งนาก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ครับเพราะว่าตามขอบฝั่งนั้นก็จะเป็นป่านะผม นี่เป็นป่ารอบเลย ก็ตรงนั้นก็จะมีเถียงนาอีกหลังนึงครับ แต่ว่า ตรงนั้นนี่มันลึกนะครับผม มันค่อนข้างจะทึบนะเพราะว่ามันมีต้นไม้คุมนะครับ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปตรงนั้นนะครับ ก็เลยเลือกที่จะนอนเถียงนาหลังใหม่นะผม ส่วนนี้ก็เป็นวัวของชาวบ้านนะครับอันนี้เขาน่าจะปล่อยเลยนะครับผม ปล่อยให้หากินแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อไฟไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ แมลงบินมาตอมอันนี้เป็นแมงมันนะผมไม่ใช่แมงเม่านะ แล้วก็เมื่อกี้ผม ไปที่ทุ่งนาเนาะเดินดู ได้ปูนามา 4-5 ตัวครับผม ไม่รู้คุณนี่จะกินหรือเปล่านะ
เดี๋ยวผมกินทุกอย่าง
นี่ปูนา วันนี้เราเลือกไม่ได้เนาะ
วันนี้กินทุกอย่างครับผม
<laughs> เพราะว่าเราไม่มีกับข้าวมานะครับวันนี้ก็ต้องกินตามธรรมชาตินะครับ
เฮ้ย ผมมีอยู่นะครับนี่
อ๋อคุณนี่มีปลาครับ
ผมมีปลาที่อยู่ในกระป๋องเรียบร้อยขังไว้เรียบร้อยครับผม
ไปเดี๋ยวผมไปหาดีกว่าครับผม ไป เดี๋ยวผมลงทุ่งนานะครับ
เดี๋ยวผมจะตามไปผมปวดเที่ยวอยู่
โอเคเดี๋ยวคุณนั่งรอก่อนก็ได้ คุณนี่ปวดฟันนะครับเดี๋ยวให้คุณนี่พักก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะลองไปเดินดูตามทุ่งนาครับว่ามันมีอะไรให้เก็บหรือเปล่า นี่จากนั้นก็มีจิ้งหรีดนะฮะโอ้ย นี่ฮะ คือมีจิ้งหรีดนะ ถ้ามีจิ้งหรีดผมก็จะเอาจิ้งหรีดนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับวันนี้เราไม่มีกับข้าวนะผม ก็ต้องหากินตามธรรมชาติครับนี่ รู้สึกว่าเสียงจิ้งหรีดจะเยอะอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูปูไปด้วยครับถ้าเกิดมีปูก็จะเอาปูมาด้วยเนาะ วันนี้มีอะไรก็เอาอันนั้นนะผมเอาทุกอย่างครับวันนี้ นี่ผมก็จะหาตามทุ่งนาฮะแมลงก็ตอมเยอะครับตอนนี้ มีเขียดน้อยด้วยครับนี่เห็นไหมฮะ เขียดน้อยไม่เอาครับวันนี้มัน ต้องขังไว้ก่อนเนาะต้องรอครับ อย่างน้อยก็มีจิ้งหรีดครับ นี่ จิ้งหรีดครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเก็บจิ้งหรีดนะฮะไปทอดเนาะ ไป วันนี้มีอะไรก็กินครับเรา เลือกไม่ได้แล้วไปเดี๋ยวขอเก็บจิ้งหรีดก่อนครับ
จีนาย
ป๊า จะให้เบิ่งใกล้ๆเนี่ย โอ้โหเขาได้ทั้งเขียด ได้ทั้งปู แมงจีนายมีบ่อ๋อแมงจีนายในขวด
บโลแต่หากินหมานได้เพิ่นว่า
ป๊าโถ
อันนี้มันที่บินไปนี่
นี่ครับ
บรอแต่หากินมัน
พอเอาเมียแล้วคุณไอแบ็กนี่
โบแมนมีแล้วสบ
ไม่มีใครเอาครับ ไม่มีครับ
ผมยานบ่มีอยู่แล้วนี่
เขา หาอยู่หากินหมานเกินนะครับ
มามีอีกตัวหนึ่งไปใส่ละนี่
โอ้ย โอ
มีใครจะกิน้ไหม
อ๋อ เอ้ยปกติเขากินได้นี่แมงนี่นะ
กินได้เอาไปทอดกินอร่อย
เฮ้ยเอ้ยอย่าเยิงไฟเฮ้ยเอาไฟเอาหน่อย
เนื้อเยอะ
โอ้มันกินได้เลยนี่แมงป่องเลย
กินได้กินได้
โอ้โหเป็นตายานแท้
แซ่บได้ มันเหมือนตะกแตนนี่ฮันหมี ผมเคยไปฝึกโรโดเห็นเขากินอยู่นะ
โอ้ยยางกลางคืนบ่เสือเกือบเป็นเกือบเตะเป็นตายานนี่
เตะ
เอาลองเบิ่งว่าเอาตีนเกือบเบิ่งนะ
ไป พออยู่พอกินบ่เฮา
ค่อนข้างอันตรายนะครับนี่ถ้าเป็นกลางคืน
พอกินแล้วมั้ยนี่
ป้าหิวข้าวแล้วด้วยนี่
กระปูก็ได้สี่ห้าตัวแล้วนี่
อันนี้มีปูนา มีปูนา มีเขียด
ไปพอแล้วมั้ยนี่
เขียดอีโม่ผมอันนี้เขียดโม่
ปูนา
ไป
ปูนินอีปิ
อันนี้จิ้งหรีดครับ
มีจิ้งหรีดนำโอ้โหได้การนะครับคุณไอแม็ก
ไปเดี๋ยวกลับเถียงนากันครับผม นี่ที่ผมได้วันนี้ก็อันนี้เป็นจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดแล้วก็ในถุงนี่มีปูนะผม มีปูนาแล้วก็เขียดครับ อันนี้ก็เป็นกับข้าวของเราวันนี้นะครับเป็นของกินจากธรรมชาติเนาะโอ้ปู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 ผมกำลังไต่เลย นี่ โอเคผมขอ เก็บก่อน จึ๊บ นี่ครับ ปูนาครับผม
ลุกจ้ะ อันแม่งไหมเขาซื้อ สู้กับแมงไหมโอ้พอละมันอันนั้นน่ะ
พอดี เข้าตาเลยแมงหลายวะย่างก็สดๆนะครับวันนี้ โอ้ย แมงคือหลายเลย โอ้ เอ้า ยังบ่ตายบ่ เดี๋ยว
สู้กับแมงกับปานนั้น
มาครับผม หลังจากที่ปิ้งเขียดกับ ปูนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูนี้ครับผม มาเลยไหมกล้องนะ <laughs> โอ้โหให้เรียกหากล้องครับพานหมี นี่ครับ บ้านผมเรียกว่า แมงจีนายนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูสดๆนะครับนี่ ที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับ ก็ ผมก็ได้ประมาณ20ตัวนะครับส่วนมากจะเป็นคุณไอแบ็กนะครับเขาหากินมานะผมเขายังไม่มีแฟนด้วยครับผม
แมนบ่โอแมน
ครับผม
แมน
หลี
รับสมัครด้วยครับ
นี่
ผมนี่ไม่มีแฟนนี่
อันนี้ผมก็จะเอาปีกมันออกนะครับเอาปีกออกแล้วก็จะเอาขี้ออกนะครับ ขี้ก็จะเด็ดก้นนะครับตืดแล้วก็จะเด็ดตรงคอนะครับชุดแล้วก็ดึงตัวนี้ออก เชฟนานเห็นไหม
อ๋อมีสองวิธี
เอา โอ้พานหมีมาถามพารันนี่วะทีนี้ โอ้โหพานหมีน่าจะไม่เคยหานะครับน่าจะเคยซื้อเอา
ไม่อันนี้เป็นการแกล้งถามนะ
นี่กิโลก็เหมือนกัน มันจะเสียอยู่สองที่นะครับตรงคอกับตรงก้น นี่เวลาเรากินมันจะไม่หัดนะครับมันจะไม่มีดินเนาะ อันนี้ก็เป็น วิธีบ้านๆนะครับตั้งแต่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับสอนทำนะครับ
โอ้มาเร็วขนาด
มาครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งจะสุกไปปิ้งหนึ่งนะครับเป็นปิ้งปูนา ของคุณในแบ็คนะครับที่หามาได้ ส่วนปิ้งเขียดของพานหมีก็ เฮ้ยลงขี้เท้าเลยเฮ้ยเอาไหม <laughs> ตกขี้เท้าแล้วผม นี่ตอนนี้เรากำลัง
อืมควัน
ทอด แมงจีนายนะครับบ้านผมเรียกว่า แมงจีนาย ก็จะเป็นตัวสีดำๆคล้ายๆจี้โป่ง คล้ายๆจีล้อเนาะบ้านผมเรียกจีล้อนะครับ นี่ ก็จะทอดให้ก็จะคั่วให้น้ำมันแห้งก่อนเนาะ
คั่วก่อน
เดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำมันพืชนะครับเพื่อจะ ให้แมลงนี้มีความกรอบนะครับแล้วก็จะโรยรสดีนิดนึงนะครับนี่ วันนี้ก็หาอยู่หากิน รอบๆเถียงนาของพานหมี
ได้ทุกอย่างนะฮะ
<laughs> หากินง่ายเกินนะครับบ้านพานหมี เดี๋ยวรอหน้าฝนนะผมเดี๋ยวเราจะมาก้านกบนะครับ
มันเริ่มก้านได้แล้ว
โอ้ยมันต้องรอฝนก่อน ฝนก็ตกอยู่นะครับบ้านพันหมีแต่ตกนิดเดียวนะครับพอดีแต่ ดินมีความชุ่มนิดนึงนะครับ ถ้าตกจริงๆเนี่ยถ้าการกบเนี่ยต้องมีน้ำในทุ่งนา มาเดี๋ยวรอกับข้าวครับผมตอนนี้ผมอยากให้พันหมีดูเวลาหน่อยตอนนี้
3 ทุ่ม 8 นาที
ตอนนี้ 21:08 น.เนาะ โอ้โหนะครับจิ้งหรีดเรา
มันจะมีเศษดินไหมเนี่ย
<laughs>
มีเขาเอิญมีเดียมมีเดียม
ไอ้ที่มันบินๆอยู่นี่คือแมงมันนะครับ
อืม มันก็อย่างเงี้ย ไม่เอานุคุยแบบไอ้ก้อนอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ทอดให้มันกรอบนะเพราะว่ามันกลัวมันไหม้ครับ
คือมันไหม้อะไรเมียงเนี่ยเพราะมันต้องมีความ เปียกๆจังหน่อยก็กินปูนะ
แต่บ้านผม
เหลือน่าจะไม่มีเนาะ
กินเมิด บ่เหลือ
ไม่ถ้าเป็นฤดูแล้งนะกินได้
ฟองคูนา
ฤดูฝนเนี่ยมัน กินอยู่พยาธิเยอะ
โอ้ กรอบมาก โอ้ข้าวเย็นเนาะพันหมี
แม่ผมบ่เลี้ยงเขา
เย็นมากนะ จุ่มกับข้าวเย็นจริงๆเพราะว่าพันหมีบอกว่าไม่ได้นึ่งข้าว
แต่ว่าวันก่อนที่ผมขึ้นเขาครับ ได้กินข้าวร้อนนะ
กินกลางแดด วันนี้กินข้าวเย็นนะพันหมีไม่ได้นึ่งข้าวเย็นข้าวตั้งแต่เช้าโอ้โห
ครับผมหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับ พานหมีก็กลับบ้านแล้วนะพานหมีไม่ได้นอนกับเรานะครับคืนนี้ พานหมีกลับไปนอนบ้านนะครับผมก็ ที่นี่ก็จะมีผมกับคุณอันนี่เนาะที่นอนที่กระท่อมนะครับ เป็นกระท่อมเป็นเถียงนาครับผมเป็นเถียงนาของพานหมีนะฮะ ตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่ในเปลครับผมเป็นเปลที่ผมผูกไว้เนาะ อยู่ ใต้เถียงนะครับ คุณอันนี่อยู่ด้านบนนะผม นี่นอนเหมือนกัน
ทีแรกผมว่าจะนอนเปลนะครับตอนนี้ผมกางเต็นท์แล้ว
กางเต็นท์แล้วผม
มันนอนไม่คักนะ นอนเต็นท์ดีกว่า
นอนเต็นท์ดีกว่า นอนสบายครับผม
ยุงมันเยอะครับเมืองนี้ ยุงเยอะมาก
เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะครับคือถ้าฝนตกนี่ยุงมีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเนาะ บรรยากาศกลางคืนก็ มันจะมีแต่เสียงพวก แมลงเนาะเสียงแมลงเสียงกบเสียงเขียดนะครับก็ ถือว่าเป็นธรรมชาติดีครับผมแต่ว่าช่วงหัวค่ำก็จะมีพวกเสียงรถเสียงอะไรเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเรามองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นบ้านของชาวบ้านอยู่ครับผม ก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่บรรยากาศดีอีกที่หนึ่งครับผม เดี๋ยวรอช่วงที่เป็นหน้าฝนเนาะ หน้าฝนเขาจะทำนาแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเขียวขจีด้วยต้นข้าวนะครับ คุณอันนี่นอนด้านบนเนาะส่วนผมก็นอนด้านล่างครับนี่ตรงเต็นท์นี่แหละ ก็น่าจะเย็นสบายดีนะครับวันนี้ ฝนคิดว่าไม่ตกนะครับผมเพราะว่าเท่าที่ผมดูก็คือท้องฟ้าโล่งนะครับผม ดาวเยอะเต็มฟ้าเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ดวงจันทร์ก็ตกแล้วนะครับผม โอเค ผมก็ยังไม่ได้บอกนะว่าวันนี้ทำไมถึงเดินทางมาหาพรานหมีนะครับก็พรุ่งนี้เรามี plan นะครับ มี plan ที่จะไปร่วมกับชาวบ้านเนาะในการ จัดประเพณีครับเป็นประเพณีโบราณนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังเนาะว่าประเพณีนี้เป็นมายังไงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะนอนแล้วผม เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับสวัสดีครับ ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้ก็สดชื่นดีครับผมเมื่อคืนก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ผมก็ต้องเอาถุงนอนมาใช้นะเมื่อคืน หมอกลงนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม หมอกลงแต่ว่าไม่ใช่หมอกหนาครับฝั่งนั้นก็จะเป็นบรรยากาศภูเขานะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น บ้านคนนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะที่นี่ไม่ได้น่ากลัวนะครับ เมื่อคืนก็เงียบสงบดีครับผม เมื่อคืน เรานอนตรงนี้ครับ หลับสบายมากครับเมื่อคืนเหมือนนอนที่บ้านเลย นี่ตอนนี้เราก็ เริ่มเก็บของนะครับเต็นท์ผมก็เก็บแล้วเนาะ แต่ว่า ไอ้ผ้ารองนี่ เอาไว้ก่อนนะผมเพราะมันเปียกนะครับ ไปเดี๋ยวเช้านี้ก็ต้มกาแฟกินก่อนนะผมเดี๋ยวต้มมาม่ากินก่อนนะ
เอาเนาะ ป้านคันนา ถ้าฝนตกเนี่ยน้ำมันก็จะไหลท่วมคันนาเนาะก็เลยต้องป้านไว้ตรงไหนที่ เป็นรอยงัวเหยียบ มากาแฟร้อนๆชามนี้ เป็นไรครับ
โอ้ยขมเนาะ
ดีแท้
เออดีนั่นแหละ
โม
ผู้เจ้าว่าบ่เคยกินขมในนี้ กินมีบ่ดีช่องเหย้านะ
อันนี้บริคมนะครับนี่นะ ถ้าเขาบอกเคยกินเขาจะบอกว่าขมถ้าคนเคยกินเขาจะบอกว่าธรรมดา มีขมกว่านี้อีกครับ
โอ้ยเอาบ่ได้ ช่องละช่องยังบ่ได้
มีขมกว่านี้อีก โบขึ้นนั่นพูน้ำขาวบ่ครับ
ฮะ
โบขึ้นพูน้ำขาวบ่
บ่อันทำเลิกเขาขึ้นมานี้ได้
โบขึ้นน้ำขาวบ่ครับ
บ่ได้ขึ้นเนี่ยบักแม่นเขาบักหมีบ่ บักหมีบักติ้นแล้วไปนะ
ซึ่งผมว่าสิไปอยู่ครับ
บ่ เครื่องของเอาไปป้าบ้านบ่
ครับ
มานอนนี้ละฝนยังบ่ตก ห้ำ
ถ้ามีน้ำสร้างยกน้ำในการไว้ล้างมือล้างมือคักเลย
เดี๋ยวน่ะน้ำสาปุ๊เขาจก
ใส่วันนะ
เดี๋ยวน่ะตัวนี้ ใส่ได้
เฮ็ดเฮือนบ่เนี่ย
เขาจะเลี้ยงป่าบ่
อ๋อนี่เจ้านึงแบบลงมานี่
เจ้าหนึ่งแหละ
ลกน้อยๆแบบ อ๋อลกอันให้นานึงเนี่ยยาวพุ่นเลย
เงาพุดแล้วผู้ลงพุดละโง่คนนี้ผู้
อ๋อคือไก่เลย
โง่คนนี้
แต่เสียดายมันเป็นแถวน้อยเนาะถ้วยน้อยๆแบบยาวนะ
ของพี่น้องละ อันนี้ก็ปั่นออกจากกันบะหมี่เอาใต้พุ้น พอเอาตัวนี้ทงนี้ มันปั่นเป็นบ่อนเป็นบ่อนไปนะ
ครับ แบ่งกันไปให้เสียเงินเติมเลยนะครับ แบ่งเลยปุ๊บมาแบ่งอีกเสียอีกนะ
เสียนะ เสียอีก ให้แต่ลูกผู้เดียว
ขนาดดินเจ้าของแบ่งให้รู้ 5,000 ไปแล้วของเรา8 ไร่อยู่นะครับ
แล้วก็ยังโอนออกจากแม่อีหละเห็นบ่เห็นพ่อแม่เด็ก
โอ้
ได้ไปขึ้นศาล
หน้าเจ้าของจะเสียเงินเลยเงึดหลาย
เสีย
นะครับผมจิบกาแฟตอนเช้าๆนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นลุงของพรานมีนะครับ เพิ่นมาป้านคันนา ป้านคันนาหมายถึงอย่างไร ขุดดินใส่คันนานะครับให้มัน
ก็มาป้านคะนานั่นแหละ
<laughs> บ้านผมเรียกป้านคันนานะครับ ก็
ก็คือมาเสริมคันดินที่เป็นคันเป็นคันนาเลยครับ
ใช่ ให้มันแน่นให้มันแข็งแรงขึ้น
เพราะว่าถ้าไม่เสริมเนาะ ในช่วงที่หน้าฝนมาเนี่ยน้ำฝนมันจะดันให้ ตรงที่ไม่ได้เสริมนะ
คันนามันขาด
คันนามันจะขาดนะผม
น้ำจะไม่อยู่ ในนาแล้วหญ้าก็จะขึ้นทีนี้เขาเอาน้ำก็จะเยอะ
ครับ
มาเข้าเรื่องดีกว่า <laughs> ก็สำหรับ EP หน้านะครับผม ก็เรามานอนที่บ้านพานหมีเนาะเราขี้เกียจเดินทางมาตอนเช้าๆนะครับหลังจากนี้เราก็จะไป
ครับ
ดูนะครับบุญประจำปีของบ้านพานหมี ก็จะเป็นประเพณี การจุดบั้งไฟ ในภูเขานะครับ
เป็นประเพณีที่1ปีมีแค่1ครั้งนะครับเป็นประเพณีตั้งแต่โบราณเลยเนาะเขาทำมาเนาะ
มีแค่ครั้งเดียว ใช่ เขาจะจุดบั้งไฟออกมาจากถ้ำนะครับจะเป็นถ้ำลึก
ครับ
ถ้ำลึกเนี่ย ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้นอกจากบุญประจำปีนะครับเพราะว่า ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อว่าตรงนั้นอ่ะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีสถานที่ที่มีมนต์ขลังมี มีอะไรสักอย่างนะครับ คนชาวบ้านก็เลยไม่กล้าเข้าไป
มันคล้ายๆกับว่าเป็นถ้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นถ้ำที่มีความอาถรรพ์
ลึกลับ อาถรรพ์เรียกว่าลึกลับ
เป็นถ้ำที่ เจ้าถ้ำนี่ค่อนข้างที่จะแรง
แรงเจ้าที่แรง
มากๆเลย
แม่น
นะครับ ก็เคยมีประวัติเนาะ ประวัติก็คือต้องบอกก่อนว่าคือถ้ำแห่งนี้มันเป็นถ้ำใต้ดินครับเป็นถ้ำใต้ดินที่จะต้อง ทำปกติแล้วชาวบ้านจะทำเป็นบันไดไม้
แม่น
เพื่อที่จะไต่ลงไปนะครับ แต่ว่า เมื่อประมาณกี่ปีก่อนฮะ
4-5 ปีก่อน
ก็คือมีกลุ่มของชาวบ้าน นะครับ ไปทำเป็นบันไดเหล็ก
แม่น
ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนตั้งแต่สมัยโบราณนะครับก็
แม่น
คือเขาจะทำปีต่อปีบันไดครับก็คือถ้าพังก็เดี๋ยวปีใหม่ก็ทำใหม่นะครับ
ใช่
แต่ว่ากลุ่มชาวบ้านก็สงสัยอยากทำให้มันถาวรเนาะ
แม่น
ก็เลยไปทำเป็นบันไดเหล็กลงครับก็ไปกันกี่คนนะ9
ใช่
คนหรือเปล่า
5-7 คน
7 คนว่ะ
เสียชีวิตไป5เหลือ2
ก็คือ ไปทำบันไดลงแล้วก็หลังจากยังไม่ได้ตายตอนที่ทำเนาะ
แม่น
หลังจากที่กลับออกมานะครับก็ทยอยตายทีละคนทีละคนทีละคนไป
ใช่จนมารู้ตัวอีกทีเหลือ2คนสุดท้าย
เหลือ2 คนแล้วก็เขาก็เลย
ทำพิธีขอขมาสักอย่างอะ
ทำพิธีขอขมานะครับก็เลยยังรอดอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
ใช่ ใช่เป็นความเชื่อของในหมู่บ้านแหละแต่ว่าคนเสียชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องจริง
ครับ
นะครับผมเนี่ยอยากชวนพรานหมีลงไปสำรวจตั้งนานแล้วพรานหมีไม่กล้านะครับผม
พานหมีไม่พาไป
ใช่เราก็เลยแบบ รอบุญประเพณี วันนี้นะครับผมที่เราจะเดินทางลงไปเนาะเดี๋ยว
ครับ
ชมด้วยกันนะครับว่าทำไมชาวบ้านถึงเรียกว่าถ้ำลึกลับ หรือว่าเป็นถ้ำลึก นะครับทำไมถึงทุกๆปี ชาวบ้านถึงขึ้นไปจุดบั้งไฟในปากถ้ำนะครับเขาจะเอาบั้งไฟลงไปในปากถ้ำแล้วเขาก็ จุดขึ้นมาจากปากถ้ำเลยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าตั้งไว้ในต้นไม้เนาะเป็นการจุด เดี๋ยวต้องรอชมเป็น EP หน้านะครับก็เป็นความเชื่อของบ้านพานหมี
ครับ
ที่ อายุไม่ต่ำกว่า100 ปีพานหมีบอกตั้งแต่โบราณโบราณแล้วผม
คือปกติเราจะเห็นแต่การจุดบั้งไฟในจุดตามทุ่งนาเนาะจุดตามที่โล่งนะครับแต่ว่าอันนี้คือเราจะต้องเดินทางขึ้นไปบนเขาแล้วก็จุดขึ้นมาจากปล่องถ้ำนะครับผม
ใช่ แม่น ใช่ แม่น ปกติเนี่ยเขาจะจุดตามบุญประเพณีอันนี้จะจุดเพราะความเชื่อนะครับ
ครับ
เราจะคนละอย่างครับผมกับความเชื่อกับบุญประเพณีจะคนละอย่าง คือความเชื่อก็คือเป็นคนที่มีความเชื่อขึ้นไป ถ้าบุญประเพณีก็มีการจัดงานแล้วก็มีการเก็บเงินเนาะเก็บเงินแบบ
ครับ
นู่นนี่นั่นนะครับแต่ความเชื่อเนี่ยชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันแล้วก็ พากันเดินทางขึ้นไป นะครับ
นี่ทำด้วยความศรัทธาเนาะนี่เนาะ
แม่นยังไงก็รอติดตาม EP หน้านะครับ
ครับ
การจุดบั้งไฟถ้ำลึก จะเป็นยังไงครับรอติดตาม EP หน้าแล้วก็จะเป็นแยก EP เนาะ
ครับ
เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินนะเดี๋ยวเราก็
EP นี้ไม่ทันนะครับผม
รีบกินกาแฟครับผมแล้วก็เดินทางไปสมทบอยู่ที่บ้านพานหมีตอนนี้พานต่ายกับอั๋น
พานตายกับบานเดี๋ยวจะมาสมทบด้วยนะครับ
เดินทางมาถึงแล้วครับผม ไป
ก็เหตุผลที่เรียกว่าถ้ำลึกก็เพราะว่าจริงๆในถ้ำเนี่ย
ถ้ำมันลึก
มันมีปล่องที่สามารถที่จะเดินไปได้ครับมันลึกมากครับซึ่ง ต้องบอกกันว่าไม่เคยมีใครเดินไปจนสุด นะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของอากาศข้างในเนาะ อากาศข้างในที่บางทีมันก็ไม่เพียงพอที่จะให้เราหายใจได้นะแต่ว่าปล่องเนี่ยมันไปได้นะ
ใช่ครับ
ก็บางคนชาวบ้านบางท่านก็จะเชื่อว่าเป็นถ้ำของพญานาคเนาะ
แน่
นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับปีที่แล้วผมก็ลงอยู่
อ่า
ลงแต่ว่าวันนั้นอ่ะปีที่แล้วลงไปกับ30คนมันหายใจไม่ออกหรอกครับผมก็เลยต้องรีบขึ้นแต่ว่าปีนี้เนี่ยผมจะ
อืม
รีบเดินทางขึ้นไปก่อนเพื่อนแล้วก็จะรีบลงสำรวจก่อน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาแบบ รีบจุดบั้งไฟเกินนะครับก็เลยไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในถ้ำนาน
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาจะจุดบั้งไฟแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในถ้ำเนี่ยต้องรีบออกเพราะว่าบั้งไฟมันขึ้นเนาะควันมันก็จะอยู่ในถ้ำทีนี้
อากาศข้างในถ้ำมันจะไม่มีแล้วนะครับ
แม่น มันก็จะทำให้เกิดอันตราย ไปทำเวลาตอนนี้โมงนะครับผมโมงนึงแล้ว
โอเค
โอเคเนาะ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามมาจนจบคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่ที่ถ้ำลึกครับผมสำหรับ
ครับ
EP นี้ก็
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากติดตามครับผม
โอ้ยกาแฟหมดแล้ว